สวัสดีครับมาพบกันอีก คลิปหนึ่งนะครับผมมาพบกันเช่นเคยกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม มายามเย็นๆอย่างนี้นะครับนะครับผมมาพร้อมกับเสียงกบเสียงเขียดร้อง มาพร้อมกับบรรยากาศที่ อึมครึม นะครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่าพายุหมดหรือยังนะครับผมแต่ว่าแถวสวนนี่ก็เริ่ม เป็นลมเย็นลมหนาวครับผมรู้สึกว่าหนาวมาคืนสองคืนแล้วนะครับ แต่ช่วงเย็นๆนี้ด้วยจะมีลม หนาวนะครับผมคงจะเหมือนที่กรมอุตุแจ้งมาว่า ปีนี้จะหนาวเร็วนะครับผม วันนี้เรามาดูข้าวที่ถอดรวงกันนะครับผมมาดูต้นข้าวที่ถอดรวงไปแล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ดู มาเช็ครวงข้าวด้วยว่า เราได้รวงข้าวใหญ่ ตามที่เราได้คาดหวังไว้ไหมในตอนที่เรา บำรุงเนาะ ครับนี่ก็บิ่งบนนี้ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ อาทิตย์หนึ่งนี่ก็น่าจะวันสองวันก็สำหรับบางต้นที่ ยัง ยังไม่ถอดเนาะบางต้นเขาเรียกว่าต้นที่ยังไม่สมต้นไม่สมบูรณ์อย่างต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับผม ต้นเล็กๆที่กำลังถอดมาก็เหลือหน่อยเดียวนะครับผมก็ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบิ่งบนเนี่ยครับผม บิ่งบนกับแปลงนี้ที่ติดกันก็ เริ่มแหละครับเริ่มก็เหลือบางจุดบางจุดที่ผมได้ถ่ายไปเนาะบางจุดครับแปลงนี้มีบางจุดข้าวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็กำลังถอดรวงกันมาเนาะ กันในภายในเจ็ดได้ในเจ็ดวันนี้ภายอาทิตย์นี้นะครับผมอาทิตย์หนึ่งผ่านมาภายในอาทิตย์หนึ่งผ่านมาก็ดูแล้วก็ จะเต็มร้อยเหมือนกันนะครับผมแต่มาปิ้งล่างเนี่ย ปิ้งล่างนี้น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็รวงใหญ่มากนะครับผมบิงล่างนี่ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์มองเห็นรวงข้าวเต็มเลยนะครับผมและอย่างเรามาเช็คดูด้วยนะครับผมพอดีผม เห็นข้าวตายรวงนะครับผมก็ จะมาเช็คดู ก็จะมีมั่งนะครับข้าวตายรวงอันนี้ก็เป็นบิงล่างบิงล่างนี่คือผมบำรุงแค่ครั้งเดียวเพราะน้ำมันลึกอะครับผมผมก็ ฉีดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมก็ ปกติเนี่ยถ้าลมมาเนี่ยข้าวมันจะล้มนะครับผมเมื่อไม่กี่วันมาที่ฝนช่วงพายุมาพายุลูกที่สาม ก็บอกมาแรงแล้วก็ลมแรงด้วยนะครับผม แถวนี้ล้มเป็นแถบเลยนะครับผมข้าวกำลังจะถอดรวงด้วย ข้าวยังไม่ถอดรวงนะครับ ล้มทับกันครับ ตอนนี้ก็บนกันเสียหายกันหมดนะครับผม อันนี้ของผมก็ได้ระดับน้ำช่วยครับ ระดับน้ำลึกมากนะครับ ช่วยประคองต้นข้าวไว้ ลมยังไงมันมาครับจะไม่ล้มเพราะข้าว น้ำตรงนี้ระดับน้ำตรงนี้สูงมากนะครับ ผมก็กำลังหาทางแก้ไขอยู่ว่าพอข้าวเริ่ม ถ้าเริ่มถอดรวงเต็มแล้วก็จะเริ่มเป็นแป้งใส่เป็น เป็นแป้งมาแล้วก็ นี่เราก็ต้องหาที่ปล่อยน้ำนะครับผมเพราะงั้นรถเกี่ยวจะลงไม่ได้เพราะน้ำมันลึกมาก สำหรับอันนี้นะครับแล้วก็ความลึกอยู่ประมาณเอวครับเม็ด สูงถึงประมาณเม็ดหนึ่งครับผมเม็ดกว่าๆซะด้วย บิ่งนี้ก็เต็มร้อยน่าจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับผม น่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถอดรวงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ บิ่งล่างเนี่ย เราก็พามาดูกันแล้วมาดู มองเห็นบางจุดที่ เราเรียกว่าข้าวตายรวงด้วยนะครับผมแต่ตรงนี้เราก็จะมาดูว่า สาเหตุอะไรที่มัน ต้องมาไล่ นึกดูว่าเปิดจากสาเหตุอะไรถ้ามันเกิด ตายรวงเยอะๆเราก็ต้อง คอยสังเกตดูนะครับถ้าตาตายรวงเยอะนี่ก็คือมีปัญหาแน่นะครับในช่วงข้าวกำลังออกรวงอย่างนี้แต่ส่วนมากก็ตาตายรวงคือ หลักๆน่าจะเป็น ปุ๋ยเนาะ ที่เราใช้ปุ๋ยเยอะเกินไปแต่ของผมจะใช้ปุ๋ยไม่เยอะครับของผม อย่างที่นาตรงนี้ห้าไร่ผมใช้ปุ๋ยประมาณครึ่งกระสอบครับ ใช้ปุ๋ยครึ่งกระสอบกระสอบหนึ่งห้าสิบโลก็น่าจะประมาณยี่สิบกิโลได้นะครับผม น่าจะยี่สิบยี่สิบห้าโลได้ที่ผมใช้นะครับผมแล้วก็ผมจะ ส่วนมากจะเน้นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมโดยเฉพาะหลายท่านบอกเอ๊ะข้าวผมทำไมมันแตกแล้วออกรวงเร็วมากทั้งที่บางทีหว่านหลังเขาเป็น อาทิตย์อาทิตย์เลยนะครับผม คือที่มันออกรวงเร็วคือข้าวของผมมันสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ตรงที่ว่าเราฉีดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมพวกนี้มันก็จะช่วย ราก บำรุงรากบำรุงต้นนะรากถ้ารากบำรุงรากพวกนี้จากน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรากมันก็จะดูดสารอาหารได้เต็มร้อยนะครับเข้ามาเลี้ยงช่วง ข้าวถอดรวงมันก็จะทำเป็นถอดรวง เร็วครับผมนี่ก็ วิ่งนี้ก็น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่จะมีบางจุดนะครับผมอย่างอย่างจุดที่เห็นไม่ค่อยสมบูรณ์ก็อาจจะกำลังถอด รวงมานะครับผมแล้วก็แปลงนี้น่าจะวิ่งบนนี้น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมก็มาเช็คดู ข้าว เขาเรียกว่าข้าวตายรวงนะครับผม ก็จะมีให้เห็นอยู่เริ่มเริ่ม มองเห็นหลายจุดแล้วนะครับผมเราก็จะได้มาเช็คดูว่าข้าว เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมข้าวตายรวงก็ยังมองก็ยังไม่มากนะครับผมก็ยังพอมองเห็นมั่งนะครับสำหรับข้าวที่ตายรวง นี้ก็จะมาเช็คดูรวงข้าวด้วยนะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผมรวงก็โอเคสมบูรณ์แบบครับสำหรับปีนี้ สำหรับรวงข้าว หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับผม ที่ข้าวรวงใหญ่อย่างนี้คือข้าวต้นข้าวปีนี้มันไม่ค่อยงอกนะครับ ตอนหว่านข้าวปีนี้มันแล้งจัดทีนี้อ่าที่มันงอกกางอกขึ้นมา มันก็จะเป็นห่างกลายเป็นว่าห่างกันเลยตอนแรกๆคิดว่าจะไม่ได้ข้าวกินนะครับ คือมันห่างแล้วทีนี้เราก็ บำรุงเอาเขาเขาเหมือนสมัยก่อนหนาดำเนาะเขาก็จะเป็นห่างๆนี่ก็บำรุงเอา นี่ก็เป็นผลดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ตอนมันห่างแล้วจะมีกอใหญ่กอใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็อย่างนี้ก็กอแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับเป็นรวงข้าวที่ โอเคเลยครับผมสำหรับปีนี้นะครับผม หลายพื้นที่เป็นยังไงมั่งนะครับผมหลายพื้นที่ก็อย่างเช็คดูบางคนก็บอกไม่รู้จะได้ข้าวกินหรือเปล่าเพราะมันแล้งเนาะน้ำก็เพิ่งมาตอนท้ายๆอย่างเงี้ยช่วงพายุเพิ่งมาพายุสองสามลูกโดยเฉพาะบางพื้นที่ก็ยังแทบจะไม่ได้ น้ำจากพายุลูกนี้บางพื้นที่ก็มาซะเนาะเขาบอกว่าน้ำป่าไหลหลากเลยยังไงก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจไปด้วยนะครับผมโดยเฉพาะชาวโคราชด้วย แล้วก็เช็คกันดูก็แปลงนี้ เราจะมาเช็คดูช่วง ข้าวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะถอดช้าหน่อย ก็เริ่ม เห็นแบบ ถอดรวงหนาตาขึ้นนะครับผมสำหรับข้าวหอมมะลิ แปลงบนนี้นะครับหนึ่งศูนย์ห้า ก็ เข้าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์พอดีครับเข้าวันวันนี้วันจันทร์วันอังคารอาทิตย์ก็หนึ่งวัน นะครับผม เจ็ดวันแปดวัน กันนี้ก็ได้น่าจะไม่กี่วันก็น่าจะ ตามทันนะครับผมช่วงตรงนี้มันเป็นข้าวแล้วข้าวไม่ค่อยสมบูรณ์ จะถอดรวงช้าหน่อยแต่ก็ดูแล้วก็รวงก็ใหญ่พอสมควรนะครับผม ช่วงนี้ก็ <laughs> ถ่ายไปด้วยฝนก็กำลังโปรยๆนะครับผมเหมือนว่า ช่วงเขาเรียกว่าฝนโปรยๆในช่วงที่กำลังจะหนาว มาอึมครึมเหมือน ทั้งวันเลยครับวันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าพายุเข้าอีกหรือไม่ ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับทริปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับวันนี้ก็พามาดูข้าวรวงข้าวที่ถอดรวง ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับว่าถอดรวงได้ ขนาดไหนกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็มาเช็คดูด้วยนะครับผมว่าข้าวที่ถอดรวงมาแล้วมีตายรวงเยอะขนาดไหนนะครับผม นี่ก็รวงข้าวสวยงามเลยนะครับผม ปีนี้ก็ถือว่า พอแล้วก็แล้วก็พอได้ข้าวกินหน่อย ตอนแรกที่ หว่าน ใหม่ๆเจอ ประสบกับปัญหาภัยแล้งเนาะ มาตัดใบข้าว แล้วก็รอน้ำบำรุงเอานะครับผมก็พยายาม พอดีโชคดีหน่อยปีนี้ กรมชลประทานก็ยังปล่อยน้ำมาให้ก็เลยพอได้หน่อยนะครับผมก็ได้บำรุง แต่ยังมีปัญหาอยู่กับ <laughs> บิ่งล่างนะครับผม แต่ระดับน้ำที่ยังอยู่แปลงสองแปลงนี้ก็พอดีครับผมกว่าข้าวจะสุกกว่าจะเกี่ยวก็ ประมาณกลางกลางเดือนพฤศจิกาหรือเกือบไปปลายเดือนพฤศจิกานี้ก็น้ำก็คงจะลด ไวนะครับผมก็แต่ละวันนี้ก็ ลดเร็วเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะบางทีก็กลางวันบางทีก็แดด แรงมากนะครับผมตกเย็นก็จะเจอลมอย่างนี้ก็น้ำอาจจะ แห้งไวลดไวนะครับผมก็จะมีปัญหากับบิ่งล่าง นะครับผมที่บิ่งติดวัด จริงๆก็ไม่ได้น้ำฝนจาก พายุอะไรนะครับผมแต่พอดีได้น้ำวัดคือพื้นที่วัดประมาณ ห้าหกไร่สิบไร่ คือเวลาฝนโปรยโปรยปลายมาน้ำมันก็จะ ไม่มีที่ไปมันก็กลายเป็นว่าสะสมสะสมลงมาที่นาของผมก็กลายเป็นว่ามีน้ำเยอะนะครับผมหลายพื้นที่ก็ แต่แถบนี้ก็น้ำก็ปกติครับพอได้ฝนช่วงหลังๆเนี่ย ตกบางทีก็ได้พายุสองลูกสามลูกก็ รู้สึกว่าได้ครั้งสองครั้ง นะครับผมครับยังไงก็ฝากคอยติดตามด้วยกับคลิปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม วันนี้พามาดูรวงข้าวช่วงอายุ ไอ้ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าช่วงถอดรวง อาอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปเราก็จะมาดูกัน ว่าข้าวถอดรวงถ้าถอดรวงเต็มแล้วก็เราจะมองสวยสบายตาเลยครับกลิ่นข้าวยิ่งช่วงเช้าๆก็จะหอมกลิ่นข้าวเลยถ้าข้าวออกรวงนี้ด้วยนะครับผม จริงๆก็อยากทำคลิป ช่วงเช้าๆแต่ก็ ไม่มีเวลานะครับผมเพราะเช้าต้องให้อาหารไก่ ต้องรีบไป ทำงานด้วยนะครับผม แต่ถ้าเย็นก็ เลิกงานก็ต้องรีบมาให้อาหารไก่ ดูแลผักปลาเนาะแล้วก็ มากว่าจะได้ลงมา ดูกันพากันมาดูข้าวนะครับผม ครับยังไงก็คอยติดตามด้วยกับคลิปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสระ ที่ผมขุดแบบโบราณนะครับเรียกว่าสระที่ขุดแบบโบราณ ที่ขุดใช้ อ่ จอบใช้ พลั่วเสียมนะครับผม ขุดแบบโบราณเรานะครับผม ก็น้ำเข้ามา เต็มนะครับนี่ก็กระชังว่าจะลงปลานะครับผมยังไม่มีเวลาไป เอาปลามาลงเลยนี่ก็ทำเมื่อวันอาทิตย์นะครับจริงๆก็อยากจะทำเยอะ แต่น้ำมันลึกครับน้ำลึกมากน้ำลึกท่วมหัวเลยครับมันลำบากหน่อย ก็มันลึกแล้วก็เนาะมันมันมันท่วมหัวก็ เวลา ไอ้ปักหลักก็ลำบากหน่อยนะครับผมก็เลยว่าจะรอให้ลดอีกสักหน่อย อยู่ว่าปลายปลายเดือนนี้ แล้วก็จะได้ลงกระชังเพิ่มนะครับผมจะได้เอาปลามาลงทีเดียว อาจะปีนี้น่าจะได้น้ำ น่าจะถึงเมษาเนาะน่าจะปีใหม่เมษาน่าจะได้เพราะผมขุดเนี่ยก็ลึกอันนี้น้ำก็ท่วมหัวประมาณ สองเมตรได้ครับน้ำเนี่ยระดับความลึก สองเมตรได้นะครับผม แต่ถ้า เดี๋ยวก็ช่วงข้าวเริ่มออกรวงแล้วก็ไอ้ข้าวเริ่ม จะสุกเริ่มจะแก่ผมก็จะวิทน้ำจากบิ่งล่างเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในสระ ไว้เลี้ยงปลายัน เผื่อจะถึงเดือนเมษาพฤษภานะน้ำ เราก็จะได้ลงพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอเทศหมอยักษ์เนาะ ครับยังไงก็ฝากไปด้วยกับคลิปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มวันนี้ก็พา มาอยู่กับท้องไร่ท้องนาเช่นเดิม มาดู ข้าวที่ถอดรวงช่วงอาทิตย์ผ่านไปนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะคอยติดตามไว้ด้วยครับกับคลิปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะ คอยทำคลิปให้ดูกันเป็น ช่วงต่อเนื่องไปจนถึงวันเกี่ยวเนาะ จนถึงวันเก็บเกี่ยวผลผลิตว่าเราก็คอยดูว่าเราเก็บเกี่ยวผลผลิตปีนี้จะได้เท่าปีที่แล้วไหม ต่อไปนี้ข้าวเราก็เกิดการเสียหายคือแล้งจัดข้าวไม่ค่อยงอกงามแต่ก็ได้มาขนาดนี้ก็โอเคครับผมก็แถวนี้ก็รู้สึกว่าจะมีของผม กับของอา ที่แปลงติดติดกันฝั่งโน้นนะครับเขาเขาบอกข้าวคือจะงามอยู่ข้อสองแปลงเนี่ยครับผม ครับฝากไปด้วยกับคลิปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มคลิปหน้า จะคอยเจอเจอกันใหม่นะครับคลิปเดี๋ยวจะนำความคืบหน้าต่อเนื่อง ช่วงข้าวที่ถอดรวงไปแล้วแล้วจนกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวว่าเราจะได้ผลผลิตมากน้อยหรือจะได้เพิ่มหรือจะได้ลดจากปีที่แล้วนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนกับเสียงกบเสียงเขียดกับบรรยากาศลมหนาว ยามเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ